ไรอัลไมค์หมดหนี้ หอบตังรอกลับอยู่ห้องเช่า ใช้เสียงตัวเองปลดหนี้ให้พ่อแม่ ไรอัลไมค์หมดหนี้ ทิ้งแชมป์ สองร้อย สมัยหอบตังรอกลับอยู่ห้องเช่า ไรอัลกาจบัณฑิตกับเส้นทางหลังอำลาตำแหน่งแชมป์ สองร้อย สมัยของไมค์หมดหนี้แต่ยังไม่จากรายการไปไหน พร้อมประจำการในฐานะใหม่นักร้องรวยโชค หลังจากประกาศปิดตำนานบนเวทีรายการไมค์หมดหนี้อำลาตำแหน่งแชมป์ สองร้อย สมัย ที่อยู่คู่รายการมาอย่างยาวนานจนเกือบกลายเป็นดราม่าหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า ไรอัลกาจบัณฑิต จะบอกลารายการไปอย่างถาวรเลยหรือไม่ จะกลับมาให้แฟนๆไมค์หมดหนี้ได้หายคิดถึงกันอีกหรือเปล่าล่าสุดเพจเครื่องรีโมทก็เผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าแฟน ฮ่าฮ่า ไม่ต้องเป็นห่วงกันแล้วเพราะไรอัลกาจบัณฑิตได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการไมค์หมดหนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับบทใหม่ในฐานะนักร้องรวยโชคโดยหน้าที่ของนักร้องรวยโชคในรายการไมค์หมดหนี้ จะคอยนั่งข้างเวทีให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันและยังมีหน้าที่เพิ่มโอกาสได้ดาวในรอบเสี่ยงโชค ด้วยการร่วมร้องเพลงชิงดาวให้กับแชมป์ประจำวันนั่นเอง เรียกว่าถึงจะไม่ได้อยู่ในฐานะแชมป์ แต่ไรอัลก็ยังคงอยู่คู่รายการไม่ไปไหนกลายเป็นตำนานบทใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลายเป็นศิลปินที่หลายคนพูดถึงกันอย่างมากไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินสำหรับผู้เข้าแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคที่ปัจจุบันอำลารายการแล้ว ท่ามกลางความใจหายของเหล่ากรรมการและผู้ชมที่ติดตามเขา เป็นเวลาหลายเดือนโดยไรอัลปัจจุบันเป็นศิลปินวัย สิบเก้า ปีซึ่งก่อนจะเข้ามาร่วมแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค เขาได้ร่วมแข่งขันร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีอย่างในรายการ มิสเตอร์คีเวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์ และได้เปิดเผยในรายการคอนเทนต์พิเศษทางช่อง Workpoint Official ว่าเขาแข่งมาหลายรายการ และรับรางวัลถ้วยรางวัลมาหลายเวทีซึ่งสมัยเรียนมัธยมเขาเคยแข่งรายการศึกวันดวลเพลงนักสู้ลูกทุ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วย